เทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมงานบุญใหญ่ ปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา วัดเนินทอง หมู่ที่สิบ บ้านเขาถ้ำ ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเทศกาลตรุษจีน เสริมสิริมงคล บารมี ร่วมงานบุญใหญ่ ปิดทอง ฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมา เป็นมงคลต่อตนเองและครอบครัว วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ทำพิธีพุทธาภิเษก ขอเชิญเข้าร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเสริมสิริมงคล ปัดเป่าสิ่งไม่ดี เสริมบารมีโชคลาภ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที ทำพิธีตัดหวายลูกนิมิต อย่าลืม งานใหญ่ บุญใหญ่ กุศลแรง งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ณ วัดเนินทอง หมู่ที่สิบ บ้านเขาถ้ำ ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และร่วมเป็นเจ้าภาพ จองมีดตัดหวายลูกนิมิต ธูปเทียนทอง หรือโรงทาน ติดต่อท่านเจ้าอาวาส พระอธิการพีระสิริธโร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์การดำเนินงานครั้งนี้ทางวัดจัดเอง สักครั้งในชีวิตร่วมงานบุญใหญ่มหาบุญ ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดเนินทอง หมู่ที่สิบ บ้านเขาถ้ำ ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี